ล้ำหน้าโชว์
ท่ามกลางการหยุดงานครั้งยิ่งใหญ่หลายคนตกงาน แต่ Jeff Bezos จาก Amazon.com บอกว่าใครตกงานมาทางนี้ Amazon รับคนเพิ่มอีก 100,000 คน คุณกำลังชมข่าวล้ำหน้าเวอร์ชั่นพิเศษนะครับ ซึ่งพี่หลามจะไม่ได้ทำหัวตั้งนะฮะนั่งอ่านข่าวอยู่ที่บ้านเพื่อให้คุณหายเหงาในช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงที่ต้องอยู่ที่บ้านอย่างนี้ ช่วงนี้นะครับเป็นกันทั่วโลกการแพร่เชื้อมันระบาดเยอะมาก มันทำให้ตอนนี้คนหลายที่หยุดงาน แล้วก็พอหยุดงานคนก็ตกงาน คนก็ไม่มีงานทำเดือดร้อนกันทั้งโลก แต่แหมไปเจอข่าวนี้ครับสุดยอดมากๆ เขาเหมือนเป็นคนที่สวนกระแสจริงๆ เขาคนนี้ชื่อว่าคุณ Jeff Bezos ครับ Jeff Bezos เนี่ยเป็นเจ้าของ Amazon.com ครับเป็นเว็บไซต์ที่ขายของขายหนังสือเมื่อก่อน Amazon ขายหนังสือตอนนี้ก็ขายสินค้าเป็นของออนไลน์ไปด้วยนะครับก็เป็นเจ้าใหญ่ของโลก Jeff Bezos ก็เป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลกคนหนึ่งติดอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับขึ้นขึ้นลงๆอยู่แถวๆนี้แหละสลับขึ้นลงกับบิลเกตในขณะที่ทั่วโลกกำลังเดือดร้อนกัน ทุกคนตกงานกัน Jeff Bezos ออกมาสวนกระแสครับบอกว่าผม Amazon.com นะครับเปิดรับจ้างงานอีก 100,000 ตำแหน่งเลยโอ้โห เป็นไปได้ยังไงลองมาดูเนื้อข่าวดูนะครับคุณ Jeff Bezos เขาได้โพสต์ข้อความถึงพนักงานของ Amazon นะครับต้องบอกก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอันนี้ไม่ใช่ร้านกาแฟ Amazon ที่อยู่ในปั๊มนะครับ Amazon.com ของเมืองนอกนะครับไม่ใช่เมืองไทยอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยววิ่งไปตามปั๊มแล้วไปสมัครงานเดี๋ยวเขาจะว่าเอาคุณ Jeff Bezos เนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่านบัญชี Instagram ของเขาว่าตอนนี้นะโลกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากมากๆเลย Amazon ก็พยายามปรับตัวอย่างเต็มที่โดยที่เราจะเน้นเรื่องของการส่งสินค้ากลุ่มของใช้ในบ้านแล้วก็เวชภัณฑ์คือคนตอนนี้ก็สั่งของออนไลน์กันบริการต่างๆในบ้านเราตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าสั่งเดือนนี้ได้เดือนหน้าน่ะคิวส่งยาวเหยียดนะฮะแล้วก็ไม่มีของจะส่งด้วยนะครับก็เลยทำให้ยากลำบากกัน Amazon.com ที่เป็นระดับโลกก็ประสบปัญหานี้เช่นกันเขาก็ต้องใช้วิธีแบบว่าเน้นเลยเสริมกำลังเข้าไปเรื่องระบบการจัดส่งการระบบการแพ็คของเนี่ยมันต้องทำให้ได้ตามความต้องการของลูกค้า Amazon ก็เลยบอกว่าเราขาดแคลนคนงานมากในขณะที่ทั่วโลกเขาตกงานกัน <laughs> เราขาดแคลนคนงานครับเราต้องการอีก 100,000 ตำแหน่ง แล้วยังเพิ่มค่าแรงรายชั่วโมงให้กับคนทำงานในศูนย์กระจายสินค้าด้วยเขาบอกตอนนี้ใครที่ตกงานจากธุรกิจที่ปิดตัวในเมืองนอกนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ Jeff Bezos บอกว่าขอเชิญชวนท่านเหล่านี้มาทำงานกับ Amazon แล้วเป็นการทำงานแบบชั่วคราวด้วยนะคือไม่ต้องมาผูกพันกันคุณอาจจะรักงานที่คุณทำอยู่เดิมมากพอหน่วยงานคุณเปิดกระแสเรื่องนี้มันซาลงนะครับหน่วยงานคุณเปิดทำการปกติคุณกลับไปทำงานเดิมได้เลยช่วงนี้มาทำงานชั่วคราวกับ Amazon.com แล้วเอาค่าจ้างไปกินอยู่ไปเลี้ยงชีพตัวเองเพื่อให้อยู่รอดจากสถานการณ์นี้ได้ก่อนโอ้โหสุดยอดขอตบมือให้คุณ Jeff Bezos เลยนะฮะผมเล่าข่าวนี้เพราะอะไรหลายคนนั่งฟังบอกแล้วมันไม่เห็นเกี่ยวกับประเทศไทยเลยพี่หลามจะมาเล่าไปทำไมผมอยากจะบอกว่าผมเล่าข่าวนี้แล้วผมอยากให้มันเกิดแบบนี้ในประเทศไทยผมอยากให้มีคนไทยสักคนหนึ่งลุกขึ้นออกมาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้บริการส่งของของเราเนี่ยส่งไม่ทันเลยเว้ย ใครก็ได้ช่วยมาทำงานกับเราหน่อย คุณช่วยประกาศแบบนี้หน่อย แล้วทำให้ระบบการจ้างงานเนี่ยมันง่ายและมันกระชับยิ่งขึ้นทำให้คนที่ตกงานตอนนี้นะแทนที่เขาจะระเหตุระเหเร่ร่อนกลับไปต่างจังหวัดกลับไปบ้านเกิดไปถิ่นกำเนิดเขาแทนที่เขาเนี่ยถ้าเขามีงานทำอยู่ในกรุงเทพได้เขาก็อยากจะสู้อยู่ในกรุงเทพเหมือนกันเพราะว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาก็ไม่มีงานทำเหมือนกันนะครับ อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ Jeff Bezos เขาก็บอกว่าอ่ะยอมรับอย่างหนึ่งงานส่งสินค้าของ Amazon เนี่ยมันยังต้องออกไปข้างนอกต้องไปพบเจอผู้คนต้องออกไปด้านนอกมันก็เลยไม่สามารถที่จะดูแลความปลอดภัยกันได้แต่เขาก็จะพยายามเต็มที่นะเขามีมาตรการด้านสุขภาพอย่างเต็มที่เพื่อให้พนักงานปลอดภัยนะครับเขาบอกว่า Amazon สั่งหน้ากากอนามัยมาเป็นล้านชิ้นเลยเอ๊ะไปสั่งที่ไหน <laughs> ที่ไหนมีขาย นะมันสั่งมาขายเมืองไทยมั่งได้ไหมสั่งให้พนักงานใช้นะฮะแต่สินค้าก็ขาดแคลนนะครับแล้วก็ยินดีส่งให้คนทำงานด้านสาธารณสุขก่อนเป็นอันดับแรกโอ้โหในขณะที่กระแสทั่วโลกตอนนี้ทุกคนหยุดงานแล้วก็ตกงานมันจะมีบางธุรกิจที่ไม่ได้หยุดไปด้วยแล้วธุรกิจนั้นน่ะจะต้องการคนงานเพิ่มอย่างในบ้านเราก็เหมือนกันครับหน่วยงานที่ขายของออนไลน์ได้ตอนนี้นะครับของกินของใช้เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ยารักษาโรคอะไรเงี้ยต้องมีคนทำงานเยอะแยะมากมายอย่างในเมืองจีนเนี่ยตอนนี้นะผมเล่าอีกข่าวหนึ่งเลยในเมืองจีนตอนนี้เขาก็มีรูปแบบใหม่ของการ sharing คนงานบริษัทจีนเนี่ยเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมาเลยครับเป็นแพลตฟอร์มแชร์คนทำงาน เขาบอกว่าในขณะที่หน่วยงานบางหน่วยงานว่างตัวลงนะฮะแล้วก็เจ้าของบางคนก็ยังมีลมหายใจที่แบบว่าแหมสายป่านยังพอได้ยังพอที่จะเลี้ยงลูกน้องตัวเองได้ก็ให้ลูกน้องอยู่เฉยๆเอาไว้ยังจ่ายเงินเดือนให้อยู่ยังทำงานให้อยู่ใช่ไหมครับยังต้องมาทำงานอยู่เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงคนเอาไว้เพื่อช่วยกันเขาบอกว่าธุรกิจแบบนี้ก็มีแล้วธุรกิจที่หยุดไปเลย cut off เลยเพราะไม่มีเงินทุนมากพอใช่ไหม cut off เลยให้พนักงานออกไปเลยหรือกลับบ้านไปเลยแล้วก็ไม่จ่ายตังค์แต่พอเขามีงานขึ้นมาเขาจะใช้คนที่ไหนทำงาน ก็เลยบอกว่ามันต้องมีตัวกลางที่จะคอยจัดการเรื่องพวกนี้บริษัทนี้มีคนนะแต่ว่างบริษัทนี้ไม่มีคนนะให้ออกกันไปหมดแล้วหรือว่าหยุดงานไปแล้วเกิดบริษัทนี้อยากได้คนงานขึ้นมาต้องมาเช่าใช้คนงานจากบริษัทนี้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวหรือเป็นครั้งครั้งไปได้นี่เป็นแพลตฟอร์มใหม่เลยนะเขาบอกว่าเอาไปใช้กับหลายอันเลยเขาเรียกว่า employee sharing นะครับก็คือตอนนี้ในจีนเนี่ยหลายบริษัทนะครับอย่าง Fresh Hippo เนี่ยสั่งของซูเปอร์มาร์เก็ตในเครืออาลีบาบาหรือ 7-Eleven เนี่ยก็โอ้โหคนทำงานไม่พอก็ต้องไปจ้างบริษัทแบบนี้ครับแล้วเช่าคนทำงานมาทำงานชั่วคราวในบ้านเราก็ควรจะมีแบบนี้เหมือนกันผมว่ามันไม่ได้หยุดหมดมันต้องมีบางบริษัทที่เขายุ่งๆแล้วเขาคนไม่พอใช่ไหมฮะอย่าง 7-Eleven ตอนนี้ผมว่าน่าจะพนักงานเข้ากะไม่พอเพราะว่าหลายคนก็ตัดสินใจหลีกลี้หนีเชื้อไปนะครับก็ไปอยู่ตามบ้านตามอะไรก็มีนะครับไม่มาทำงานก็มีเพราะฉะนั้นมันยังมีช่องว่างอยู่อ่ะมันยังมีที่นี่ขาดแคลนที่นี่ยังมีความต้องการ มันยังต้องการ สิ่งเหล่านี้อยู่แต่หาคนกลางให้เจอแล้วก็มาเจอกัน ประชาสัมพันธ์ให้เจอกัน เราจะทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกื้อกูลกันได้ แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ เพื่อที่จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ครับ
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget